เพชรฆาต รับพระบัญชาจากองค์พระเจ้าเสือ
ไอ้หน้าเฮียโจ๊กก็เล่นถ่วงเวลาอะไรไม่ได้เลย
ในร้อยทั้งหมดทำความเคารพ
ไอ้หน้าสัตว์ ไอ้ตลกเล่นคนเดียวไม่ได้ กูแต่งตัวอย่างกะลิงเลย
ก็ถ่วงให้แล
ถ่วงพ่อมึงสิ
้ว นี่แหละ
ไม่มีใครปูให้เล่นไม่ถูก
ได้นะ
ไอ้หน้าส้นตีน
อย่าด่าเขาเลย
ไม่ได้ด่ามึง
ดีนะกูเป็นพระเอก พลทหารทุกคนทำความเคารพ ผู้พิพากเขาเรียกอะไรวะ
ผู้พันครับผู้พัน
ทำความเคารพผู้พันผู้เบศอภิบาลวงศ์ พันยา ไอ้น้องมึงจะมาจับไอ้เคแล้วมึงจะเล่นลิเก
ฮะ ผมนี่แหละครับผู้พันภูเบศร
ไหนผู้พันภูเบศ
กระผมนี่แหละครับผม
แน่ใจผู้พันภูเบศ
กระผม
ไม่ใช่ไอ้บ้าที่ไหนเดินข้างถนนน่ะ
เฮ้ย นี่มันเป็นชุดเพชฌฆาต
ชุดเพชฌฆาต
วันนี้ผมผู้พันรับหน้าที่เป็นเพชฌฆาตจึงจำเป็นต้องแต่งกายเยี่ยงนี้
ผมเป็นร้อยเวรเฝ้าผู้คุมอยู่รายงานตัวครับผม
ร้อยเวรครับ
ครับ
ถามอะไรคำหนึ่งครับผม
สองคำก็ได้
หน้าเนี่ยตกขาวหรือมันขาวอย่างนี้เอง
ขาวเองครับไม่ตกครับ เลิกตกมานานแล้วตอนนี้
ผมมีวิธีช่วยครับ
ทำยังไงครับ
เอายาสอดเข้าไปครับผม
ถ้าสอดที่หน้ามันจะไม่ใช่หน้าผมแล้ว
ทำไมครับ
มันจะเป็นไอ้หน้าหนังครับ
คุณตำรวจครับ
ครับผม
เดี๋ยวนี้ได้ข่าวชักจะหล่อใหญ่โต
ครับ
ทำไมฮะ
มุกเมิกเริ่มเล่นไม่ค่อยออกแล้วเหรอครับ
ทำไมครับผม
ทำไมก็เล่นออกครับเล่นออก
คิ้วเคิ้วเริ่มไปสักสามมิติมาแล้วเหรอครับ
ผมต้องทำตามหัวหน้าผมครับ
อ๋อตอนนี้ตอนตลกของเรากำลังจะเก็บเงินทำจมูกครับ
ครับผม เดี๋ยวพอหล่อเสร็จปุ๊บเดี๋ยวกูจะลบป้ายไอ้นิรันดร์อภิวันออก
แล้วจะขึ้นป้ายว่า
พบกับดาวตลกสวยหรูอูลูกใครวะ
เฮีย
ดังที่หายไม่ต้องกลัวหรอก
แค่ชื่อก็ไม่น่าหาเลย
เฮ้ยเดี๋ยว นี่ท่านผู้พันครับ
ผู้พันผมชื่อผู้ภูเบศรอภิบาลวงศ์
ผู้พันภูเบศอภิบาลวงศ์
เรียกให้ตรงด้วย
ผู้พันภูเบศ เหมือนไก่ทองมึงจะไปจับไอ้เข้หรือเปล่า
ด้วยการแต่งตัวของเขาครับผู้พันภูเบศรอภิบาลวงศ์
แต่งตัวได้อินเทนมากข้างล่างก็เป็นเพชรฆาตแล้วข้างบนนี่มึงจะร้องเพลงคาราโอเกะใช่ไหม
เขาไม่ใช่ธรรมดาครับผมแม้กระทั่งขนหน้าอกและขนจักรแร้ยังเป็นสีทองครับ
ไอ้หน้าส้นตีน ไปกูลุกเป็นลูกครึ่งไว้ลูกครึ่ง
โอ้ ยไม่ได้มองด้วย
ทำไม
ท่านผู้พัน
ทำไม
สักด้วยเหรอเนี่ย สักกันอะไรเนี่ย
กันหมาถาม ในเมื่อมึงส่งมากูก็ตบให้
ช่วยเรามาหากินหน่อยดิ
กูไม่ธรรมดานะเว้ย
ไม่ เรื่องของเรื่องสมองไม่เล่นเพราะง่วงนอนง่วงนอน
อ๋อพอดีเขา
ง่วงนอน
ทำงานเป็นกากะครับผม
ครับผม
อ๋อกะกลางวันกะกลางคืนครับ
กะหรี่นี่แหละครับไม่บ้าครับ ทะลึ่งนะพวกมึงเนี่ย
เขาเป็นยามเฝ้ากะ
เป็นยามอยู่
ดูด้วย
ดูครับ
แต่งตัวด้วย
เรียบร้อยครับท่านแลู้ว
ดูหุ่นด้วยด หุ่นด้วย
โอ้โหหุ่นเปี้ยมากเลยอ่ะ
ดูนมด้วย
มีนมด้วย ตัดกระเจียวออกไป
ผมใกล้จะใส่ยกทรงได้อยู่แล้ว
มีนะองค์นะ
ผมกินเว
อ๋อกินนี่คือผมไม่ได้
มึงกินอะไร
ผมกินเวท
ที่ผายหัวหน้าผมก็กินเวทเวทเลย
ผมก็กินเวทไอเราก็ไม่
เวทเลยไอ้ที่เขาไว้ยก
เขาเนี่ยเป็นอินเทเขาเรียกว่าเป็นไอดอลของผมเลยนะ
ทำไมครับ
เขาจะทำอะไรแต่ละอย่างผมจะต้องเลียนแบบเขา
เหรอครับ
เหรอ
แล้วก็ทำได้ดีมาก
อ๋อ
นี่เป็นไงซิกแพคเป็นชั้นๆเลย
ครับผมเป็นลูกๆเลย
เป็นลูกเหมือนกัน
ดูกล้ามดูกล้ามด้วย
นี่ดูกล้ามเป็นมัดไอ้เหี้ยนี่มัดกระสอบได้เลย
หุ่นต้องเป๊ะ
ท่านผู้พันครับ
ครับผม
ตอนนี้มันจะใกล้เวลาแล้ว แล้วเดี๋ยวนักโทษก็จะต้องตายแล้วผมอยากจะเปิดโอกาสให้ญาติพี่น้องเขา
แอมมันนุ่งโจงกระเบนให้กูอย่างไรวะ เดินเหมือนขี้ครับตูดยังไงก็ไม่รู้
ผู้พันครับผู้พันครับ
ทำไมครับ
จงกระเบนรักไข่ผู้พันฮะ
รู้แล้วครับผมพยายามเบี่ยงตัวเองอยู่ ผมพยายามแบบอย่างเงี้ย ไม่มีใครรู้หรอก
มันต้องดึงดึงดึงงี้หน่อย
เหมือนเด็กใส่แพมเพิร์สยังไงก็ไม่รู้อ่ะ กูว่าแล้วเด็กที่มาเรียนลิเกพอใส่จงกระเบนให้เดินกันอย่างเงี้ย
มันต้องพับขา
ไม่เคย
ต้องพับขาขึ้นไปหน่อยนึงเนี่ย
เหรอ นุ่งให้ผมใหม่ได้ไหมล่ะ
โอ้ยอย่าเลยเดี๋ยวเวลา
ทำไมอ่ะ เพราะฉะนั้นผู้หมวดครับถ้าหากมีใครต้องการมาเยี่ยมนักโทษให้ผ่านการอนุญาตอนุมัติจากผมก่อน
ครับ
ครับผม
ครับผมรับทราบพร้อมปฏิบัติ เฮีย จะมาเยี่ยมญาติขอประทานอภัยด้วยครับ
คุณตำรวจคะ
ก็รู้ว่ามันไม่ดังแล้วกูจะเหยียบไปทำไมวะเนี่ย
อ่านมันหมด
โอเค
คือ
องค์หญิงถวายบังคมพระยะค่ะ
หญิงอยากจะขอเยี่ยมนักโทษได้ไหม
อ๋อได้ครับแต่ว่าด่านผมมาผ่านได้ก็ต้องผ่านด่านไอ้นี่อีกคนหลงครับ
นี่มีผู้คุมสองชั้นเลยเหรอ
ครับผมอันนั้นเป็นมือพิฆาตด้วยเขาต้องตรวจยึดเผื่อองค์หญิงพกวัตถุอันตรายมาทำร้ายนักโทษไม่ได้
แต่เธอก็รู้ว่าไม่มีอะไรติดตัวมา
ให้ผมต้องไว้ใจครับไอ้เหี้ยนั่นผมไม่ไว้ใจครับ
เฮ้ย แค่นี้ก็ต้องมาบอกกูเตี้ยด้วย
ก็ได้เดี๋ยวฉันคุยเอง
เชิญองค์หญิง
แม่นอนรอก่อนนะจ๊ะ
มี ญาติมาเยี่ยมนักโทษครับ
โอ้โหเป็นมึงพูดเป็นมนุษย์ต่างดาวเลย
ท่านผู้พันคะ
โล
หญิงต้องไหว้ด้วยหรือเปล่า
คงไม่ต้องดอกครับกระผม ยศถาบรรดาศักดิ์องค์หญิงสูงส่งเป็นถึงพระหลานหลวงขององค์สมเด็จพระเจ้าเสือ ไม่นึกไม่ขวัญเลย
ฝันฝันไม่ต้องขวัญ
ว่าพระหลานหลวงจะมาณตะแลงแกงสถานที่นี้ คงจะอะไรอาวรณ์กับนักโทษประหาร จุดประสงค์สิ่งใดถึงมาที่นี่พระเจ้าค่ะองค์หญิง
หญิงจะไม่อ้อมค้อมนะ หญิงจะขอโอกาสเนี้ยเข้าเยี่ยมนักโทษเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหม
องค์หญิงต้องการเยี่ยมนักโทษ ได้ แต่กฎของการเยี่ยมนักโทษ จะต้องมีการค้นตัว
แต่หญิงเป็นเจ้าหญิงไม่ได้พกอะไรผิดกฎหมายมานะ
หม่อมฉันอยากจะค้น แต่ถ้าค้นหม่อมฉันก็เกรงใจนักโทษข้างใน หม่อมฉันคิดเห็นว่าหม่อมฉันไม่ค้นดีกว่า
แต่คนผู้พันจะค้นไหม
ทำไม
ถ้าผู้พันไม่ค้นเดี๋ยวกูค้นนะ
เฮ้ย นางเอกต่างโลงมึงเดี๋ยวตาย
เอาเถิดหน้าตาฉันไม่ได้เป็นโจรผู้พันรู้ใช่ไหม
หม่อมฉันอนุญาต หม่อมฉันเชื่อดูแล้วนะแหม มองหม่อมฉันเนี่ยมองรู้น้ำแอบมองแต่ที่โรงไม่มีอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ ที่โรงไม่มีบ้าๆบอๆอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ไม่มีหรอกอย่างเงี้ย
อย่าไปให้ผาภูมิแต่งอย่างนี้นะไม่เอานะไม่เอา
ดีสงสัยอยู่ตั้งแต่ตำรวจพูดแล้ว
ทำไมเหรอ
นี่ถ้าไม่ทักนี่จะพาขึ้นรถกลับไปพิจิตรไปจับไปเข้จริงๆนะ
แม่
หัวหน้าก็ถูกหมอดูทักไว้แล้วครับผม
ทักว่า
ว่าปีนี้ไม่ดังก็บ้าแต่ถ้าทางแล้วน่าจะบ้าฮะ
หม่อมฉันอนุญาตให้องค์หญิงเข้าเยี่ยมนักโทษแต่หม่อมฉันให้เวลาเพียง5 นาทีเท่านั้นเชิญพระเจ้าค่ะ
5 นาทีก็ยังดีขอบใจจ้ะ
ฟัน
โอ้โหปฏิบัติโอ้โหปฏิบัติโอ้โหไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ เดี๋ยวเขาก็จับไป
ขอบใจจ้ะ
ไม่เป็นไรพระเจ้าค่ะ
เบิ้มจ๋า
กระหม่อมขอโทษ กระหม่อม
อะไรอาวรณ์
ไม่เป็นไรเบิ้มไม่ต้องพูด ถึงเธอไม่ได้บอกความด้วยปาก แต่ฉันก็รู้ไปถึงก้นบึ้งหัวใจของเธอ
โอ้ยอะไรอาวรณ์
คนดีๆเช่นเธอ แม้แต่จะคิดก็ไม่น่าจะกล้า ไอ้คนที่ชั่วๆต่างหาก คนที่มันคิด คนที่มันแม้แต่จะคิดมันก็ไม่น่าจะอยู่บนโลกใบนี้มันชั่วจริงๆมันไม่น่าจะเกิดมาอยู่บนโลกใบนี้เลยมันไม่น่าจะเกิดไม่น่าจะมาอาศัยท้องแม่ที่ไหนเกิดมาได้เลยสักนิด
ไอ้นี่เริ่มร้อนตัว ผิดไง
แต่เอาเถิดนะ
ไม่ได้
คนดีย่อมตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ไอ้คนชั่วมันจะเดินทางไปที่ไหน จะเป็นรถเบนซ์ จะเป็นสีขาว
ใครวะ
ขับรถไปมันอาจจะเป็นผีสีไฟฟ้าก็ได้
ไม่ใช่วันนี้หนูเอาฟอร์จูเนอร์มา
แต่เอาเถิดนะ เบิ้มจ๋า
อะไรอาวรณ์กันแท้
วาระนี้จะเป็นวาระสุดท้ายที่เราจะได้พบหน้ากัน
จับมือได้แล้วนะ
ฉันขอให้เธอจารึกเอาไว้
เอาละฮะท่านผู้ชม ด้วยความหมั่นไส้ของเจ้าเบลครับ
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ลูกนะเขาชอบองค์หญิงลวงทองแต่เห็นภาพบาดตาและบาดใจ
ฝ่ายหญิง
เธอจะอยู่ในความทรงจำของฉัน
กระหม่อมฉัน คงจะต้องสิ้นใจด้วยฝีมือของน้องชาย วันนี้ แล้วก็เดี๋ยวนี้ กระหม่อมบุญน้อยนะ จะขออธิษฐานจิต ถ้าหากพบใหม่มีจริง ขอให้เราสองคน กลับมาเกิดครองรักกันอย่างมีความสุข ทุกภพทุกชาติไป
ฉันขอกอดเธอ
ก่อนที่กระหม่อมฉันจะสิ้นลมหายใจ
เจ้าเบี้ยวเข้ามาได้ฮะต้องการหาที่ระบายความ
เธอไม่ต้องห่วงแม่เธอนะ หญิงจะดูแลเอง ฉันจะให้อ้อมแขนของฉันเป็นอ้อมกอดสุดท้าย ให้เธอจดจำไปในข้างหน้า
ไอ้เหี้ยพายุมาแล้วเหรอวะ
ฉันจะให้เธออบอุ่นที่สุด
พายุมาชัยนาทไม่น่าภัย
กระหม่อมฉัน
พี่เบิ้ม
ขอฝากแม่นวลจันทร์ด้วย
เพชรเกษมเลย
กระหม่อมทูลลา
เอาเลยครับเจ้าเบี้ยวเห็นภาพบาดตาก็ต้องระบายฮะ
เธอรู้ไว้นะ อ้อมกอดนี้จะเป็นอ้อมกอดแรก
เดี๋ยวย้ายก่อน
และก็เป็นอ้อมกอดสุดท้าย และฉันก็จะจูบเธอเป็นครั้งสุดท้ายเช่นเดียวกัน ฉันจะฝากรอยจูบพิษของฉันไว้ที่แก้มของเธอ
มาไม่มาอีกที
เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วเจ้าเบี้ยวต้องหาที่ระบาย
ยิงแม่งให้ลวก เยะเยะเก่งจัง
ลาก่อนฟ้าหญิง
อะไรแล้ว
มึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไร
พกปืนเดี๋ยวตำรวจจับแกไป เดี๋ยวออกมาให้ใครเห็น
เธอรู้ใช่ไหม เวลามันใกล้มาถึง แต่ทุกช่วงนาทีที่เราได้อยู่ด้วยกันมันจะเป็น
หมดเวลาเยี่ยมแล้วพระเจ้าค่ะองค์หญิง เชิญองค์หญิงประทับด้านนอกอันที่สมควรดีกว่าพระเจ้าค่ะ เชิญพระเจ้าค่ะ
ไอ้เพิ่มไม่เห็นเขามาเก็บกิริยาอะไรเลยก็ล็อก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 อยู่คนเดียวเนี่ย โอ้โหโอ้โหเอาขึ้นนั่งร้านอะไรก็ได้อะ มือนางเอกนะไม่ใช่ยาบ้าที่ผ่านไปต้องสูบนะ
มึงไปหาที่ให้องค์หญิงรับรองเลยดิ นั่งหมดองค์หญิงนั่ง ประทับตรงนี้ องค์หญิงประทับตรงนี้
ขอบใจจ้ะ
ค่อยๆประทับพระเจ้าค่ะค่อยๆค่อยๆคนอะไรน่าทนุถนอม ยังมีใครมาเยี่ยมอีกหรือไม่หมด